Alright, Bobby Rich right here. Here we go again.
ผมไม่อยากจำละไม่ว่าตอนนี้หรือว่าตอนไหนก็ไม่ได้อยากจะมีใครเรื่องที่ผ่านมามันยังฝังใจก็คิดซะว่าผมแค่ฝันไปทำเหมือนกับผมเป็นคนผิดโอเคผมผิดไปและผมจะรับไว้แค่อยากจะบอกเอาไว้ว่าคนคนนี้ก็มีหัวใจถ้าไม่ได้รักก็ควรจะจากไปไม่ต้องโทษใครความผิดนี้เดี๋ยวผมจะรับไว้เหมือนผมเป็นคนรับใช้ต้องคอยเอาใจทุกๆอย่างแล้วใครมันจะรับไว้ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเพราะการกระทำมันสวนทางปล่อยวางที่คนคนนี้เอาไว้ข้างหลังและเดินไปตามทางทางที่คนอย่างเธอนั้นฝันและไม่ต้องจำไม่ต้องมาจำไอ้คนอย่างฉันเป็นลูกผู้ชายผมรู้ดีเพราะผมก็มีความฝันต้องคอยมาแบกความหวังของใครตั้งมากตั้งมายแต่ทำไม ไม่ว่าจะทำอะไรมันผมนั้นเดียวดายเห็นบ้างไหมสิ่งที่ผมทำไม่คิดจะช่วยกันเลยเหรอโอเคงั้นเชิญคุณควรจะเดินเดินไปให้ไกลและไม่ต้องมองกลับมาต่อจากนี้จะเป็นยังไงผมก็ไม่อยากจะสนใจอยากทำอะไรก็ทำไปแล้วจะไปสนมันทำไมไม่ว่าเธอจะเป็นของเขาหรือเธอจะกลายเป็นของใครผมนั่งทำเพลงสบายใจไม่เคยคิดร้ายกับใครคนที่บอกผมไม่มีความหมายก็คงต้องปล่อยให้มันนั้นตายไปก็ยังคงแรปมันต่อไปแรปผมคุณรู้ไม่คล้ายใครถ้ามีเวลาก็ใช้ไปถ้าไม่ได้ใช้มันก็จะหายไปไม่ว่าฝันดีหรือว่าฝันร้ายพอตื่นขึ้นมามันก็จะหายไปและยังคงทำมันต่อไปถ้ายังมีลมหายใจไม่ว่าจะแข็งสักแค่ไหนเจอไฟมันก็ละลายคนที่เคยมีความหมายเมื่อวันเวลาผ่านพวกเขาก็ค่อยๆหายบางครั้งก็แตกสลายแต่ก็ทำได้แค่ต้องยอมรับ
และผมก็ต้องยอมรับ